ครับก็ขอสวัสดีนะเพื่อนๆนะครับมีรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องการรีวิวเหรียญที่หลายๆคนนะครับ อาจจะ มีอยู่กับตัวแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะ เก็บเหรียญแบบนี้ไว้นะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับว่าเหรียญที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับในณขณะนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะครับกับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เอาเป็นว่าเหรียญที่ให้ทาง เพื่อนๆได้รับชมในณขณะนี้ครับเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับเอาเหรียญหนึ่งบาทก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามี หลายแบบนะครับเป็นแบบ เหรียญห้าสิบสตางค์บ้างเหรียญยี่สิบห้าตังค์บ้างนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญชนิดสิบบาทนะครับ แต่ว่าทางช่องนะครับมีเหรียญมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมในหน้าขณะนี้นั่นก็คือเหรียญชนิดหนึ่งบาทนั่นเองนะครับที่ มีการซื้อขายกันจริงนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับและก็เพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมข้อมูลกับทางช่องได้เลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญชนิดหนึ่งบาทนั่นเองนะครับองค์พ่อรอเก้านะครับเราไม่จำเป็นต้องสนใจครับว่า จะเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับขอให้เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับก็มีราคาสูงถึงหลัก หนึ่งพันสูงถึง สองพัน บาทเลยนะครับเรามาดูครับว่าเป็นเหรียญ ลักษณะแบบไหนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับเป็นเหรียญชนิดธรรมดานะครับเหรียญธรรมดาแบบนี้นะครับ เหรียญธรรมดาเพื่อนๆลองจับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับแล้วก็ ลองหมุนดูนะครับ หมุนดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือเป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติถ้าอย่างนี้นะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ มาดูเหรียญพิเศษนะครับเหรียญพิเศษก็คือ เหรียญนี้นี่เองนะครับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นองค์พ่อรอเก้าเหมือนกันนะครับ ลองหมุนดูนะครับแบบนี้ ซึ่ง เป็นลักษณะเหรียญที่ พระเศียรตรงครับพระเศียรตรงเห็นไหมครับ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจครับว่าเป็นปีพศไหนครับลองหยิบหมุน หยิบเหรียญมาหมุนดูนะครับ ว่าเป็น แบบนี้หรือเปล่านะครับนี่คือเหรียญพระเศียรตรงมีมูลค่าสูงถึง สองพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับต้องเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี นะครับแต่เหรียญนี้เหรียญนี้อยู่ใน หลักพันนะครับหลักพันเหรียญนี้นะครับทางช่องได้รับซื้อมานะครับในราคาหลักพันนะครับหลักพันนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับจะเป็นแบบนี้มาดูเหรียญที่ปกตินะครับเหรียญปกติจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับพระเศียรกลับก็คือเป็นเหรียญที่มีมูลค่าแค่หนึ่งบาทนะครับ ราคาหน้าเหรียญเท่าไหร่ราคาที่จะซื้อขายก็หนึ่งบาทเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่คือเหรียญมีค่าหนึ่งบาทนะครับแต่เหรียญนี้มีค่านะครับหลักพันครับนะครับเป็นแบบนี้นะครับหลักพันและคงไม่หยุดแน่นะครับราคาอาจจะขึ้น สองพัน นะครับแต่เหรียญต้องเป็นเหรียญที่สภาพดีกว่านี้นะครับนี่ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนี้คือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามานะครับกับทางช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวทางช่องจะเอาเป็นว่าทางช่องรับซื้อท่านนะครับแต่ว่าต้องเอาเหรียญมาให้ทางช่องได้ดูก่อนนะครับช่องรวยรวย channel นะครับรวยรวย channel ยินดีที่จะรับเหรียญที่ท่านมีก็คือเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูยังไงให้มีราคานะครับเหรียญก็คือเป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับพระเศียรตรงนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับสูงถึง สองพัน บาทนะครับเหรียญแบบนี้นะครับราคานะครับติดต่อกลับมาครับติดต่อมากับช่องรวยรวย channel นะครับติดต่อมาที่ช่องรวยรวย channel นะครับเดี๋ยวจะมี ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับแล้วก็หรือไม่ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวทางช่องจะเข้าไปอ่านนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ของท่านนะครับหรือว่าท่านจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรไว้ก็ได้นะครับถ้ามีแบบนี้นะครับรับซื้อสูงถึง สองพัน บาทนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญพระเศียรตรงนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ